วันนี้มาต่อนะครับสำหรับติวสอบกพราชการกับครูก้านนะครับ ดูโจทย์ข้อนี้ครับมี 3 มี 6 มี 9 มี 12 นะครับเป็นลำดับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจงหาลำดับตัวที่ 99 นะครับใครทำได้นะครับลองทำไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาดูกันครับ3มา6ครับ6มา9ครับ9มา12 เป็นลำดับที่ห่างกันเท่าไหร่ครับบวก 3 แบบคงที่นะครับไปเรื่อยๆแบบนี้เพราะนั้นข้อนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะครับสูตรคืออะไรครับ an เท่ากับ a 1บวกกับอะไรครับ n ลบ1แล้วคูณกับ d n ข้อนี้ก็คือ a 99ครับ a 1แทนเลขเลยครับคือ 3 บวกกับ n ก็คือ 99ลบ1นะครับ d ข้อนี้ก็คือ 3 นั่นเองนะครับทีนี้ครับคำนวณเลยครับ 3 ติดไว้ก่อนได้นะครับ99ลบ1ได้ 98นะครับ98คูณ3ได้เท่าไหร่ครับได้ 294 นะครับลองเช็คดูนะครับว่าจริงไหม3บวก294 ข้อนี้จึงตอบคำตอบเท่าไหร่ครับ297 นั่นเองนะครับเป็นคำตอบโอเคไหมเพราะนั้นถ้าเราได้สูตรได้ pattern จบครับก็ง่ายแต่ถ้าเราไม่ได้เราต้องเขียนบวก 3 ทีละเลขทีละเลขทีละเลขจนถึงตัวที่ 99 นะครับค่อนข้างเสียเวลานี่ครับไปลองทบทวนกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ